เก็บไว้ในตู้เย็นช่องธรรมดานะคะ สวัสดีค่ะ ให้เหลือแต่ตัวเนื้อในมันเลยนะคะ นี่ค่ะ ก็จะได้กระเทียมแล้วก็เอามาแช่ในน้ำเกลือแบบนี้ แช่ทั้งสองอย่างนี้ไว้ประมาณ 20-30 นาที เดี๋ยวเรามาดูต่อนะคะว่าเรานะคะ แพ็คใส่ไว้ทำอย่างนี้นะคะ เราก็สามารถที่จะเก็บหอมและกระเทียมไว้ใช้นานๆนะคะ ก็สามารถเก็บหอมกระเทียมไว้ได้กินนานๆ โดยไม่ ฝ่อหรือขึ้นรานะคะ เราก็จะแพ็คได้หอมน่าจะได้2ถุงนะขึ้นสาเหตุที่แช่น้ำก็เพราะ จะให้มันมีความอ่อนแล้วก็จะปอกได้ง่ายขึ้น เราก็มาปอกเปลือกทั้งของกระเทียมและหอมออกนะคะ แพ็คใส่ไว้ทำอย่างนี้นะคะ เราก็สามารถที่จะเก็บหอมและกระเทียมไว้ใช้นานๆนะคะค่ะ หลังจากที่เราปอก กระเทียมนะคะ และหอม ที่แช่ไว้แล้วก็ เพื่อนๆคะกระเทียม และหอมนะคะ หัวหอมกับหัวกระเทียมที่เราซื้อมาไว้นะคะ ถ้าเราไม่ทำอะไรเลย ให้ได้อย่างนี้นะคะ นี่คือกระเทียม นะคะ เราจะปอกทุกหัวไปแล้วก็ นำไปแช่ตู้เย็นเลยนะคะ เนี่ยค่ะ สิ่งดีๆที่จะนำมาฝากในวันนี้นะคะ กระเทียมหอมนี่เราจะทำอะไร ต่อจากนี้เพื่อเป็นการเก็บ รักษา ทุกคนคะหลังจากที่เราแช่กระเทียม กับหอมไว้ 20 นาทีผ่านไปนะคะ ทีนี้เราก็จะมาดู อันนี้ก็มีความอ่อนก็สามารถเก็บหอมกระเทียมไว้ได้กินนานๆ โดยไม่ ฝ่อหรือขึ้นรานะคะ เราก็จะแพ็คได้หอมน่าจะได้2ถุงนะ นี่ค่ะ ก็จะได้กระเทียมทิ้งไว้เฉยๆนะคะ เดี๋ยวมันก็จะฝ่อ หรือไม่มันก็จะเกิดการขึ้นรา วันนี้ก็จะมานำเสนอวิธีการ ทุกคนคะหลังจากที่เราแช่กระเทียม กับหอมไว้ 20 นาทีผ่านไปนะคะ ทีนี้เราก็จะมาดู อันนี้ก็มีความอ่อนอย่างนี้นะคะ ต่อไปเป็นหัวหอมนะคะ นี่เป็นหัวหอมที่เราแช่ไว้ก็เหมือนกันค่ะ ปอกเปลือกออก หอมที่แช่ไว้เก็บรักษากระเทียม แล้วก็หัวหอม ไว้กินนานๆ โดยไม่ฝ่อหรือไม่เกิดเชื้อราเลยนะคะ จะเป็นวิธีใด ทุกคนคะหลังจากที่เราแช่กระเทียม กับหอมไว้ 20 นาทีผ่านไปนะคะ ทีนี้เราก็จะมาดู อันนี้ก็มีความอ่อน นะคะ เราก็จะปอกทำความสะอาดอย่างนี้นะคะ ทุกหัวเลยนะคะ เดี๋ยวเรามารอดูกันนะคะว่าขั้นตอนต่อไปนะคะ แพ็คใส่ไว้ทำอย่างนี้นะคะ เราก็สามารถที่จะเก็บหอมและกระเทียมไว้ใช้นานๆนะคะ เก็บไว้ในตู้เย็นช่องธรรมดานะคะ สวัสดีค่ะ หลังจากที่เราปอก กระเทียมนะคะ และหอม ที่แช่ไว้แล้วก็ไปนั้น มาดูค่ะ อันดับแรกนะคะ เราล้างกระเทียมนะคะ แล้วก็นำกระเทียมมาแช่ในน้ำเกลือแบบนี้นะคะ แล้วก็เอามาแช่ในน้ำเกลือแบบนี้ แช่ทั้งสองอย่างนี้ไว้ประมาณ 20-30 นาที เดี๋ยวเรามาดูต่อนะคะว่าเรา หอมมันก็น่าจะได้2ถุงนะคะ เดี๋ยวจะแพ็คให้ดูทั้งหอมและกระเทียมเลยนะคะเนี่ยกระเทียมก็เช่นกันนะคะ กระเทียมกลีบ ทุกคนคะหลังจากที่เราแช่กระเทียม กับหอมไว้ 20 นาทีผ่านไปนะคะ ทีนี้เราก็จะมาดู อันนี้ก็มีความอ่อน หอมมันก็น่าจะได้2ถุงนะคะ เดี๋ยวจะแพ็คให้ดูทั้งหอมและกระเทียมเลยนะคะเนี่ยกระเทียมก็เช่นกันนะคะ กระเทียมกลีบ หอมมันก็น่าจะได้2ถุงนะคะ เดี๋ยวจะแพ็คให้ดูทั้งหอมและกระเทียมเลยนะคะเนี่ยกระเทียมก็เช่นกันนะคะ กระเทียมกลีบค่ะ หลังจากที่เราปอก กระเทียมนะคะ แล้วหอม ที่แช่ไว้แล้วก็ไป หอมมันก็น่าจะได้2ถุงนะคะ เดี๋ยวจะแพ็คให้ดูทั้งหอมและกระเทียมเลยนะคะเนี่ยกระเทียมก็เช่นกันนะคะ กระเทียมกลีบสวยมากเลย นะคะ ถ้าทำอย่างนี้เราก็จะมีกระเทียมและหอมกินนานๆนะคะ แพ็คลงถุงซิปล็อกเลยนะคะ ก็สามารถเก็บหอมกระเทียมไว้ได้กินนานๆ โดยไม่ ฝ่อหรือขึ้นรานะคะ เราก็จะแพ็คได้หอมน่าจะได้2ถุงนะผึ่ง ลมจนแห้งดีเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็จะถึงเวลาเอามาแพ็ค อันนี้ก็จะแพ็คใส่ ถุงซิปล็อกเอาไว้ ก็ เปลือกก็จะปอกได้ง่ายขึ้น แล้วก็จะไม่มี น้ำมันฉุนทำให้เราแสบตานะคะ อันนี้ก็คือสาเหตุที่จะต้องแช่ไว้ก่อน นี่ค่ะ ก็จะได้กระเทียมก็ เปลือกก็จะปอกได้ง่ายขึ้น แล้วก็จะไม่มี น้ำมันฉุนทำให้เราแสบตานะคะ อันนี้ก็คือสาเหตุที่จะต้องแช่ไว้ก่อน ทิ้งไว้เฉยๆนะคะ เดี๋ยวมันก็จะฝ่อ หรือไม่มันก็จะเกิดการขึ้นรา วันนี้ก็จะมานำเสนอวิธีการ นี่ค่ะ ก็จะได้กระเทียมนะคะ เราก็จะปอกทำความสะอาดอย่างนี้นะคะ ทุกหัวเลยนะคะ เดี๋ยวเรามารอดูกันนะคะว่าขั้นตอนต่อไปเก็บรักษากระเทียม แล้วก็หัวหอม ไว้กินนานๆ โดยไม่ฝ่อหรือไม่เกิดเชื้อราเลยนะคะ จะเป็นวิธีใด เก็บไว้ในตู้เย็นช่องธรรมดานะคะ สวัสดีค่ะ ก็สามารถเก็บหอมกระเทียมไว้ได้กินนานๆ โดยไม่ ฝ่อหรือขึ้นรานะคะ เราก็จะแพ็คได้หอมน่าจะได้2ถุงนะคะนำไปแช่ในช่องธรรมดาในตู้เย็นนะคะ หอมและกระเทียมไว้ให้ได้กินนานๆ โดยไม่ให้เกิดเชื้อราหรือ ไม่ให้ฝ่อนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตทำก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนต่อไปสวยมากเลย นะคะ ถ้าทำอย่างนี้เราก็จะมีกระเทียมและหอมกินนานๆนะคะ แพ็คลงถุงซิปล็อกเลยนะคะ หอมและกระเทียมไว้ให้ได้กินนานๆ โดยไม่ให้เกิดเชื้อราหรือ ไม่ให้ฝ่อนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตทำก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนต่อไปกัน แล้วก็ นำไปแช่ตู้เย็นเลยนะคะ เนี่ยค่ะ สิ่งดีๆที่จะนำมาฝากในวันนี้นะคะ กระเทียมหอมนะคะเพราะว่าเอาพวก ที่มันขึ้นราทิ้งนะคะ ก็จะเหลือ แค่นี้นะคะที่ซื้อมาเมื่อเช้านะก็ได้1ถุง เพื่อนๆคะกระเทียม และหอมนะคะ หัวหอมกับหัวกระเทียมที่เราซื้อมาไว้นะคะ ถ้าเราไม่ทำอะไรเลย ก็สามารถเก็บหอมกระเทียมไว้ได้กินนานๆ โดยไม่ ฝ่อหรือขึ้นรานะคะ เราก็จะแพ็คได้หอมน่าจะได้2ถุงนะก็สามารถเก็บหอมกระเทียมไว้ได้กินนานๆ โดยไม่ ฝ่อหรือขึ้นรานะคะ เราก็จะแพ็คได้หอมน่าจะได้2ถุงนะขึ้นสาเหตุที่แช่น้ำก็เพราะ จะให้มันมีความอ่อนแล้วก็จะปอกได้ง่ายขึ้น เราก็มาปอกเปลือกทั้งของกระเทียมและหอมออกนะคะ ให้ได้อย่างนี้นะคะ นี่คือกระเทียมนะคะ เราจะปอกทุกหัวสวยมากเลย นะคะ ถ้าทำอย่างนี้เราก็จะมีกระเทียมและหอมกินนานๆนะคะ แพ็คลงถุงซิปล็อกเลยนะคะ ผึ่ง ลมจนแห้งดีเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็จะถึงเวลาเอามาแพ็ค อันนี้ก็จะแพ็คใส่ ถุงซิปล็อกเอาไว้ เก็บรักษากระเทียม แล้วก็หัวหอม ไว้กินนานๆ โดยไม่ฝ่อหรือไม่เกิดเชื้อราเลยนะคะ จะเป็นวิธีใดทิ้งไว้เฉยๆนะคะ เดี๋ยวมันก็จะฝ่อ หรือไม่มันก็จะเกิดการขึ้นรา วันนี้ก็จะมานำเสนอวิธีการสวยมากเลย นะคะ ถ้าทำอย่างนี้ เราก็จะมีกระเทียมและหอมกินนานๆนะคะ